ลอยตัวให้เห็นแล้ว บึก ลอยตัวให้เห็นแล้ว ตัวบักเอฟเลย ตัวบักเอฟเลยลอยตัวให้เห็นบึ้มบั้มบึ้มบั้ม ตัวบักเอฟ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ช่องครูหมานฟาร์มทุกท่าน บรรยากาศตอนเช้าวันพุธที่ 22 พฤษภาคม 2567 นะครับผมเวลาขณะนี้ประมาณ 06.00 น.พิกัดโคกหนองนาครูหมานฟาร์ม กับ พาชมบรรยากาศ วันพระใหญ่ครับ วันวิสาขบูชา ประจำปี 2567 นะครับวันนี้เป็นวันหยุด ตามประเพณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหรือว่าเอกชนวันนี้หยุดเป็นวันหยุดนะครับ วันวิสาขบูชา พาชมบรรยากาศครับ พลัง ครับ เมื่อคืนฝนไม่ตกนะครับ เมื่อคืนนี้ยามเบ็ดไม่หมาน แต่ว่าได้ปลาบืน ปลาขึ้นนะครับ ไอช่อน3ตัวปลาดุก1ตัว เบ็ดไม่ได้สักตัวได้กบ1ตัวตรงนี้ครับเมื่อคืน นี่ข้างๆผ้าเขียวนี่กบ1ตัว นี่ครับ พานหลังครับองครักษ์หลัง ประจำโคกหนองนา ครับ ฝนตกมา ได้น้ำได้เนื้ออยู่ครับ เดี๋ยวพาชม ให้อาหารปลา ตอนเช้านะครับ บ่อปลาบึกเนี่ย นี่ครับ คืนนี้ลองเบ็ดไว้ ไม่ติดสักหลังเลยครับเหยื่อหอยเชอรี่ปลาไม่กิน ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับอาหารเยอะ ปลาไม่กินเบ็ดครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศให้อาหารปลาครับ บรรยากาศทั่วไปโดยรวมหน้าฝนก็จะ ดูดีครับ เจริญหูเจริญตาครับสีเขียวสดชื่น ไม่เหมือนหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งนี่ก็จะแห้งแล้งหน่อย นี่บรรยากาศหน้าฝน นี่ครับ โซลาร์เซลล์ล่อแมลง โซลาร์เซลล์หอยโข่งครับดูดน้ำไปใช้หน้าแล้ง เดี๋ยวพาชมให้อาหารปลาครับ บึกเทโพตะเพียนนะครับ นี่ครับขึ้นลอยตัวให้เห็นเลยครับ นี่อีกตัวหนึ่ง ปลาหลัง อาหารปลา เยอะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มขายแล้วครับ แน่นบ่อแล้ว เช็คราคาล่าสุดนะครับปลาบึก กิโลกรัมละ120นะครับ ราคาตลาดไทย ตะเพียน80 บาท ต่อกิโล บึก120 บาทต่อกิโลนะครับเช็คราคาตลาดไทย ขายจากบ่อนี้ก็คง ไม่แพงเท่าไหร่ครับถูก เดี๋ยวต้องเช็คราคาตลาด กันทรารมก่อนว่าเขารับซื้อกันเท่าไหร่ ครับเทียบครับ ครับสังเกตดูครับเทียบ จะเริ่มแน่นสังเกตดูครับ นี่ครับ ลอยตัวให้เห็นแล้วนะครับ ไม่กลัวแล้ว แต่ถ้าลงแหนี่เมื่อไหร่นี่เงียบกิ๊บเลยนะ ไม่โชว์นะ กำลัง เด็กๆมาลูกมาอีกนานนะอีกนานนะ อีกนานนะกว่าจะได้กินนะพ่อกลับแล้วนะ พ่อกลับแล้วนะ นานนะจะได้กินนะอีกนานนะ เพียบเลยครับ ขึ้นโชว์ให้เห็นเลย สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านที่ติดตามช่องครูหมานฟาร์มขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ